ก็ก็สวัสดีคนเหงา สองพัน ยี่สิบ ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ อยู่กันที่ bee swarm Episode ที่ สี่ ซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าผมนั้นมีอุปกรณ์อะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีผึ้งเพียบเลย อย่าเพิ่งตกใจนะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม อันนี้ผมใช้อีก account หนึ่งนะที่แบบเล่นมานานแสนนาน ไม่ใช่มานานแสนนานดิ ประมาณปีหนึ่งแล้ว ซึ่งผมก็เล่นจนเทพเลยนะครับ ประมาณนี้ คือผมอาศัยเวลาทั้ง คือผมไม่ได้เติมแต่อย่างใด ผมอาศัยเวลาอย่างเดียวนะครับ ผมบอกแล้ว ไม่ต้องเติมก็เทพได้นะครับ ไม่ไม่ต้องเติมก็เทพได้ เนี่ยผมก็เทพ ผมก็แบบมี ผมก็แบบอาศัย อีเวนต์หรือ drop รางวัลเอา เนาะ โอเค ซึ่งวันนี้นะ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมามารีวิว item ทั้งหมดเลย ยกเว้น เอ่อ ยกเว้นพวกอุปกรณ์นะ โอเค อย่างแรกเลยนะ Tickets Tickets นะครับ Tickets คืออะไร Ticket นะครับ มันเป็น item ชนิดหนึ่งที่สามารถ เอ่อ อารมณ์เหมือนจ่ายเงินอะ สมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ หกสิบ ใบ อะไรเงี้ย มีเงินอยู่ หกสิบ คุณก็สามารถไปซื้อของมีค่าได้อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่ง Ticket เนี่ยมันจะมีค่าตรงที่ว่ามันสามารถซื้อพวกของที่แบบมีค่าได้นะครับ อย่างเช่น Royal Jelly นะครับ Royal Jelly ที่น่าท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันไปแล้ว เนี่ย ตัวนี้ เจ้าตัวนี้ แล้วก็ซื้อ ซื้ออะไรได้อีกอ่ะ มันจะซื้อ มันสามารถ มันสามารถ เอ่อ แปรรูปน้ำผึ้งจาก จากน้ำผึ้งใน จากเกสรในถังได้นะครับ สมมุติว่าเนี่ย เห็นขีดเขียวๆด้านบนไหม นั่นน่ะ ด้านบนน่ะ ด้านบน นั่นแหละ ผมมีน้ำผึ้งอยู่ อ่า แล้วทีนี้พอผมรู้สึกแบบ อุ้ย โอ้ ผมลืมไป อุ้ย น้ำผึ้งมัน มันมีอ่ะ อยากขี้เกียจวิ่งไปแปรรูปอ่ะ แล้วก็กดมาแลกตรงนี้ได้ ตรงร้านนี้ อ่า นะจ๊ะ ซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าผมพยายามหันหน้าไปทิศเดียวนะ เพราะว่าผมต้องการปกปิด account นี้ให้อยู่ในความเงียบ ความเงียบเหงา โอเค แป๊บนึงนะ เพราะแล้วอีกอย่างผมก็ตัดต่อไม่ได้ด้วย ตัดต่อแล้วคลิปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อืม สปิน Sprinkler Builder นะครับ ซึ่งเราจะสาม เราจะสามารถซื้อจาก shop ตรงนี้ได้ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมนะครับ ก็จะซื้อของพวกนี้ได้ อืมถ้าเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะเห็นเนาะ ว่ามันชื่ออะไร โอเค ซึ่งสปริงเกอร์มีประโยชน์ตรงที่ว่า อ่า สมมติว่า เดี๋ยวนะมันใกล้ เดี๋ยวนะมันใกล้มุมนี้เหลือเกิน สมมติว่าเราอยากจะ เราอยากจะทำให้ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้พวกนี้กำลังจะบุบใช่ไหม corn scatter ทำงานพอดีเลย อ่า แล้วก็กดหนึ่งนะครับ อ่า จริงๆ จริงๆ ควร ลากมาแหละ แต่ว่าผม ขี้เกียจ ขี้เกียจลากนะ ผมก็เลยเอาลากมาวางไว้ตรงนี้ นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นที่ฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำในสวนแปลงผักอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ดอกไม้เนี่ยมันมันโตเร็วขึ้นเนี่ย ตรงที่บุบอยู่เนี่ย เนี่ย มันก็อาจจะไม่ค่อยขยับ แต่ก็ต้องขออภัยด้วย โอเค Gumdrop นะครับ อย่างที่ผมพูดไว้แล้วใน episode ที่สองนะครับ ที่ผม พูดถึงความสามารถของ Gummy Bee นะครับ Gummy Bee ไม่ใช่สิ Gumdrop นะครับ ก็จะเห็นคล้ายๆเมื่อกี้เนี่ย อันนี้แหละ อันนี้แหละ ซึ่งเมื่อเราเอาเมื่อเราไปตีตรงนี้แล้วอะ ตรงที่ Gumdrop มันหล่นใส่อะนะครับ เราก็จะได้โบนัสน้ำผึ้งแถมมานะครับ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ Coconut นะครับ เราต้องไปอย่างเร็วเลย Coconut ซึ่ง Coconut เนี่ยมันจะเป็น มะพร้าวขนาดใหญ่ตกลงมาใส่ field นะครับ ใส่พวกพื้นที่ดอกไม้ อ่า พื้นที่ดอกไม้ ซึ่งมันจะทำการแปรรูปน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวดูเลย อ่า เราต้องไปยืนอยู่ใต้มะพร้าวนะครับ อ่า แล้วมันถึงจะทำงาน เนี่ย มันก็จะมีน้ำผึ้งออกมา drop ให้เรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแถบเขียวเมื่อกี้นี้มันลดไปนะครับ Stinger จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ในการทำ damage ต่อศัตรูนะครับ Microwaster ก็คือแปรรูปน้ำผึ้งทั้งถัง ทั้งถังในนี้เลย เนี่ย ในนี้ของเรานะครับ เนี่ย อันนี้ความสามารถของ Gummy Bee นะครับ มันสามารถเสก Gumdrop ออกมาได้ไม่จำกัด แล้วก็ เนี่ยบ๊อบอันเนี้ย เนี่ยบ๊อบอันเนี้ย กรอบสิ กรอบ เอาเฮ้ย Gummy Mask ทำงานพอดี ท่านผู้ชมงงเลย เนี่ย เห็นเขตตรงนี้ไหม มันเป็น อีกความสามารถหนึ่งของ เนี่ย อันเนี้ยเนี่ย เห็นชัดเลย เป็นความสามารถของ Gummy Bee นะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากเนาะ ไปต่อ Fluidic นะครับ อารมณ์แบบว่ามันจะสุ่ม มันจะเป็น boost นะครับ แต่ว่ามันจะสุ่ม เป็นแบบสุ่มเลย สมมติว่าผมสุ่ม ผมสุ่มได้ ได้อะไรเนี่ย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ field พื้นที่สตรอเบอรี่นะครับ ผมก็จะลงไปตีที่สตรอเบอรี่ ซึ่งสตรอเบอรี่ตรงเนี้ยมันก็จะ ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกสรนะครับ เมื่อเราตีเกสรปุ๊บ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า สวย สวยเลยนะครับ โอเค Jelly Bean นะครับ ซึ่ง Jelly Bean ตัวนี้เป็น item ที่ก็เพิ่งถูก add มาใหม่ เพิ่งถูกเข้ามาใหม่เหมือนกัน Micro Waster จริงๆมันก็มาพร้อมกันนั่นแหละ อ่า Jelly Bean นะครับ เมื่อเรากดใช้งานแล้ว เราจะพ่นเมล็ดออกไปนะครับ พ่นเม็ดถั่วลันเตา เมื่อเราไปเก็บถั่วแล้วเนี่ย เราก็จะได้ buff ออกมานะครับ เป็น buff สีต่างกัน แต่ว่า จะได้ buff ต่างกันนะครับ อย่างเช่น ตีเกสรสีแดงได้ ได้ดีขึ้น สมมติว่าผมตีสีแดง สีแดงจากหนึ่งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสามอะไรเงี้ย คูณหนึ่งจุดสอง คูณหนึ่งจุดสองห้าก็ สมมติว่าตีหนึ่งร้อยเนี่ย ก็คูณ ก็ลองเอาหนึ่งร้อย คูณหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้านะครับ แล้วก็เอาไปบวกกับอีกหนึ่งร้อยอีก ก็จะได้ แบบนั้นมานะครับ เออ ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีเพิ่มพลังของ ของระเบิดด้วย ซึ่งระเบิดเนี่ย เวลาระเบิดแล้วปุ๊บ มันก็จะเก็บเกสรให้ อ่า โอเค เข้าใจนะ ถ้างงนี่ผมก็ขออภัยด้วย เพราะผมไม่รู้ว่าจะอธิบายไงกัน ยังไง เพราะผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง Let's Extract นะครับ อืม เสียงมันดังมาก Red Extract นะครับ จะเพิ่ม จะคูณ หนึ่งจุดสองห้า เกสรสีแดงนะครับ แล้วก็ Blue Extract ก็เหมือนกัน คูณ หนึ่งจุดห้า คือคูณ หนึ่งจุดสองห้า ครับผม สำหรับเกสรสีฟ้า อ่า โอเค เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ Micro Waster ให้ดู เนี่ย ข้างบน อ่า หมดถังเลย สิบเก้า ล้าน จบเลย แล้วก็ Gilster นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น boost เหมือนกัน เหมือน Fieldic แต่ว่ามันจะเป็น boost แบบเจาะจง อ่า สมมติว่าผมใช้ เนี่ย มันก็จะเจาะจงไปที่ pumpkin นะครับ ที่ผมยืนอยู่ อ่า นะครับ กาวนะครับ กาวตัวนี้มันจะเพิ่ม หนึ่งจุดห้า boost หนึ่งจุดห้า ต่อ อุปกรณ์ของเรา เมื่อตีเกสรปุ๊บ เราก็จะได้ เกสรคูณ หนึ่งจุดสองห้า ไปนะครับ แล้วก็ผึ้งด้วยนะ เวลาผึ้งเนี่ย เวลาผึ้งมันกำลังมด มดดอกไม้อยู่เนี่ย เนี่ย มันก็จะได้ คูณ หนึ่งจุดสองห้า ไปด้วย อืม มันอธิบายยากนะท่านผู้ชม ความสามารถมัน ออยน้ำน้ำผึ้งเอ้ยไม่ใช่น้ำมันโอ้ใจเย็น โอ้โคตรดึกเลย น้ำมันนะครับ ตัวนี้เมื่อเราใช้แล้วปุ๊บมันจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของผึ้งและผู้เล่นโอเคเอนไซม์นะครับจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ในการแปรรูปน้ำผึ้งแล้วก็ คูณ หนึ่งจุดห้า คูณคูณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า สิ คูณ หนึ่งจุดสองห้า ในการแปรรูปน้ำผึ้งที่ที่บ้านนะครับ อุ๊ย อินสตานี่ผมหมายถึงว่าแปรรูปทันที คูณ หนึ่งจุดสองห้า นี่คือแปรแปรรูปแบบว่าเอ่อแปรรูปที่รังนะครับรังรังผึ้ง เป็นไงน่าเล่นไหมเนี่ยแค่นี้ก็มี item เยอะอยู่นะเนี่ยแต่จริงๆมันก็แบบไม่ถึงกับเยอะมากเออ เดี๋ยวเล่นไปก็จำได้เหมือน อาร์ วี นะครับแต่ อาร์ วี นี่รู้สึกจะต้องจำเยอะกว่าอีก Topic Tropical Drink นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มมะพร้าว จะเพิ่ม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า เกสรสีขาวนะครับอ่าเนี่ยเกสรสีขาวอันนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด critical นะครับภายใน สิบ นาที เอนไซม์ก็ด้วย oil ก็ด้วยกาวก็ได้ ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาทีโอ้ Marshmallow Bee นะครับจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ในการตีเกสรสีขาวนะครับโอเค แล้วก็ เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการจุจุถังถังเกสร แล้วก็บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแปรรูปน้ำผึ้งที่รัง นะครับ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเป็นไงนานไหมนานนะ อันนี้ของหายากนะเมื่อก่อนอะของหายาก ตอนนี้คือเราสามารถหาเก็บได้ตามพวกบอสต่างๆ แต่มันมีโอกาสได้แหละแต่มันได้ยากเหมือนเหมือนกัน Magic Bean นะครับซึ่งโอเคเราเดี๋ยวเราจะมาเสกให้กันให้ดูกันเลย มาเสกแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นต้นอย่างนี้มานะครับแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นต้นอะไรก็ได้อันนี้เป็นต้น เป็นต้น พระจันทร์นะครับเป็นอะไรนะเคยดูหนังเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไหมเออคล้ายๆกันเลย ถั่วพิเศษนะครับ ถั่วลันเตาเขียวพิเศษ <laughs> อร่อยเงียบงับ ซึ่งเมื่อเราวะเมื่อเราเรียกออกมาใช้แล้วเนี่ยมันก็จะสุ่มเป็นต้นอ่อนต่างๆ ต้นตัวอ่อนต่างๆจะเป็นธรรมดาจะเป็น rare จะเป็น epic ตำนาน แล้วก็ supreme นะครับจริงๆ supreme มันเรียกว่า supreme นะไม่ใช่ไม่ใช่ mythic เมื่อตอนแรกผมเรียกไปเรียกว่า mythic เออ ไปเรียกว่า mythic มันก็เลยทำให้ ผิดนะครับจริงๆมันชื่อมันเรียกว่า supreme Festive Bean นะครับจริงๆก็เหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะเป็นแบบของอารมณ์คริสต์มาสนะแต่ว่าผมไม่อยากใช้เพราะว่าของอันนี้มันหายากมากๆกว่าจะได้มานี่คือแบบ น้ำตาแทบเล็ดนะครับยกเว้นคุณต้องเติม คาวคาวคาแวว ซึ่งอันนี้มันจะเสก เสกเมฆออกมา อ่า ตรงนี้ก็จะมีเมฆ ซึ่งเมฆตัวเนี้ยมันที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นใน ในความสามารถของ ของ Windy Bee นะครับ แต่ไอ้คราวนี้มันไม่มี Windy Bee เพราะว่ามันต้อง อาศัยโชค ตึง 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 ไม่ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะฟื้นฟูดอกไม้ให้นะครับ เนี่ย ให้ดอกไม้ให้โต เนี่ยเห็นปะมันโตอย่างรวดเร็วเลย เนี่ย เดี๋ยวนะ Festive Bee นะ Bee นะ มันก็จะมีไอตัวนั้นด้วย ไอที่เขียวๆเมื่อกี้นี้ผมอธิบายไม่ทัน Box O Fox นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเสกกบสามตัวภายในเวลาสามนาที ซึ่งกบตัวนี้มัน มันมีความสามารถคือเมื่อโดดแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเสกฟองได้ และเมื่อเราไปชนฟองปุ๊บฟองก็จะระเบิดเก็บน้ำผึ้ง แต่ว่ามันจะฟื้นฟูให้ให้กับเกสรนะ ฟื้นฟูให้พวกดอกไม้เนี่ย มันโตนะครับ โตเต็มวัย แล้วก็สามารถทำ damage ได้ห้าสิบนะครับ เอ๊ะ เอ้าว่าไงครับ คุณ คุณมาทำอะไรแถวนี้ครับ อันนี้คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจตีน้ำผึ้งเท่าไหร่ Ant Pass อันนี้จะเป็นบัตร บัตรไปแลกกับ บัตรไปแลกกับไอ้นี่ อืม ไปแลก challenge นะครับ มันจะเป็นทางผ่านอ่ะ เออ เป็นทางผ่าน เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เนี่ย Egg Hunt สองพันยี่สิบ นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง โด่งดังมากเลย อันนี้ก็จะเป็นไข่รางวัลนะ ที่เราทำ quest เสร็จ ให้กับเจ้าหมีตัวนี้ แล้วก็จะได้ไข่มา ซึ่ง ซึ่งคุณก็จะเอามาประดับหัวได้ <laughs> มันประดับหัวจริงๆ อันนี้ที่เราต้องใช้ Ant Pass นะครับ เมื่อใช้แล้วเราก็จะเข้าไปเล่น เอ่อ มด อะไรนะ ศึก ศึกมดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ challenge มดก็ได้นะครับ จะเรียก challenge มดก็ได้ แต่ผมอยากแปลภาษาไทยให้มันตรงตัว โอเค เดี๋ยวเราก็จะวิ่งผ่านแถวๆนี้กัน เนาะ ส่วน Trees นะครับ โอเค ซึ่งของต่อไปนี้นะครับ Trees Sunflower Strawberry Pineapple Blueberry Whistlerberry Neon Moonsham จะมีความสามารถเหมือนกันหมด ซึ่ง Trees นะครับ มันจะให้เวลกับผึ้งนะครับ เวลกับผึ้ง สมมติว่า คือเราต้องไปให้ที่ที่รังนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมใช้อีก account หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวไปพูดใน episode ที่ห้า ซึ่งเมื่อยัดใส่ผึ้งไปแล้วเนี่ย ผึ้งก็จะ ผึ้ง ผึ้งก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี แล้วทีนี้ เมื่อค่า อี เอ็กซ์ พี เต็มปุ๊บ ก็จะได้เลเวลขึ้นนะครับ Sunflower อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวัน มันคือเมล็ดทานตะวัน ซึ่ง มันก็ให้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะให้ ยี่สิบห้า สตรอเบอรี่ก็ให้ ยี่สิบห้า pineapple ให้ ยี่สิบห้า เหมือนกัน บลูเบอรี่ให้ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่าประเด็นคือ มันขึ้นอยู่กับความชอบของผึ้งนะ เมื่อสมมุติว่ามีผึ้งตัวหนึ่งมาชอบ อ่า เมล็ดทานตะวันเนี่ย มันก็จะได้โบนัส โบนัส อี เอ็กซ์ พี ไปนะครับ ส่วนผึ้งตัวไหนที่มันไม่ชอบ มันก็เฉยๆนะ แบบว่าเวลขึ้น ยี่สิบห้า เหมือนเดิม อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบห้า เหมือนเดิม อืม สตรอเบอรี่ก็เหมือนกัน pineapple เหมือนกันเลย แต่ แตกต่างที่ Blister Berry กับ Neon Berry Blister Berry นะครับ มันจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ประเภทกัมมันตรังสีนะครับ ซึ่ง เมื่อเรายัดให้ผึ้งแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสประมาณ ประมาณ นิดหน่อยอะนิดหน่อยที่จะได้เป็นผึ้งกลายพันธุ์นะครับ ส่วน Neon Berry นะครับ มันก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย นะครับ ให้เยอะมาก ซึ่ง ซึ่งมันจะทำให้ผึ้งเนี่ย ติดกัมมันตรังสีชั่วขณะหนึ่ง แล้วทีนี้ก็จะหายไป นะครับ Moon Charm นะครับ มันจะให้ สองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี แต่ว่า Moon Charm เนี่ย มันสามารถเอาไป craft ได้ จริงๆ ของพวกนี้ craft ได้หมด ไป craft ของได้ สามารถ craft ได้เป็นกิสเตอร์ กิลสเตอร์ก็ได้นะครับ กิลสเตอร์ ตัวนี้ เนี่ย ตัวเนี้ย กิลสเตอร์ Moon Charm นี่ก็สามารถเอาไป เอาไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยน ได้ เปลี่ยนยังไง เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้นะครับ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นเครื่องเปลี่ยน เครื่องเปลี่ยนเจ้าพระจันทร์ amulet อ่ะ เนี่ย ไอเนี้ย amulet ผมไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะครับ ที่อยู่ข้างบนนี้ เนี่ย เมื่อเรากดใช้เรา มันก็จะเปลี่ยนให้นะ แต่ว่าผมไม่อยากกดใช้เพราะว่ามันเต็มแล้ว มันตันแล้วนะครับ มันตันแล้ว ไม่ใช่เต็ม เมื่อเรากด กดใช้ปุ๊บ เราก็จะได้ amulet มาอันหนึ่ง แต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่า amulet นั้นอ่ะ มันจะให้ค่าอะไรบ้าง แต่ผมได้เป็น สองแสนห้า ค่าบรรจุ เกสร สองแสนห้า นะจ๊ะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกสรสีขาว แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ instant การแปรรูปอย่างทันที อืม ตัวนี้ Silver Eggs นะครับ Silver Eggs ตัวนี้ก็จะเป็นไข่ของผึ้งเหมือนกัน แต่ว่า มันจะมีโอกาสให้ rare rare Epic Legendary แล้วก็ Mythic Bee นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีโอกาสให้ rare มากกว่านะครับ Epic นี่ Epic ก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็น้อย Legendary ยิ่งน้อย Mythic ก็ยิ่งน้อยเข้าไปอีก Diamond ก็เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะได้ เออไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิคือมันเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ผึ้งในตำนานนะครับแต่ว่า อีก อีกเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ Mythic เหมือนกัน แล้วเจลลี่มันจะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนผึ้ง อ่าความสามารถผึ้งได้นะครับ สมมุติว่าผมเปลี่ยนให้เจ้า ไอ้เจ้าเดี๋ยวขออยู่นิ่งๆก่อนขอให้ผึ้งมันมาครบก่อน สมมติว่าผมอยากเปลี่ยนให้ Lac Bee เนี่ยไปเป็น Lion Bee ผมก็กดใส่มันแล้วก็กดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออได้อยู่ Star Jelly นะครับซึ่งมันแตกต่างยังไง มันแตกต่างตรงที่ว่า Lion Jelly แตกต่างตรงที่ว่ามันจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้เป็นผึ้งผึ้งดาวอย่างนี้นะครับเนี่ยที่มีรูปดาวรูปดาว skin แปลกๆนะครับเนี่ยรูปดาว Gifted Bee นั่นเองนะครับเป็น Gifted Bee เล่นมาตั้งนานก็ลืมชื่อมัน <gasps> Hasty Bee Lac Bee อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสุ่มแล้วปุ๊บ มันก็จะมีสมมุติว่าเป็น Hasty ใช่ไหม Hasty Bee Hasty สิ Hasty Bee ถูกแล้ว มันก็จะมีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ Hasty Bee เลยนะจ๊ะส่วนอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไมเหมือนกัน โอเคก็ item ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้ จริงๆมันน่าจะมีเยอะกว่านี้แหละ อ๋อใช่ไข่ระดับตำนานนะครับ Mystic Egg เป็นตำนานเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นตำนานแบบ ยิ่งโคตรๆกว่าตำนานอ่ะเออเฮ้ยน้ำมัน กรัมนี่นา กัมมี่สปอร์นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปตีกันเลยนะครับ ช่วยช่วยเขาตีนะครับอ๋อไม่ใช่กัมมี่ไม่ใช่ gummy spore หรอเป็น rare spore ไป เดี๋ยวเราไปตีกัน ผมหิวน้ำเหมือนกันนะเนี่ยผมขอกินน้ำก่อน อืม เฮ้ยปิงมา ปิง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  นี่นะครับเดี๋ยวสปอร์ก็จะแตกแล้วมันจะแตกแล้วมันจะแจก item มาให้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อ่า มันก็จะแจก item ส่วนไอ้พื้นด้านล่างนี่ก็อย่าไปสนใจมัน แล้วก็เสียงอุ๊ย Silver Egg สวย งงเลยได้ Silver Egg ผมผมปกติจะไม่ค่อยได้นะ แต่จริงๆ Silver Egg ก็ไม่ค่อยมีค่าอะไรขนาดนั้นหรอก ไข่ระดับตำนานอันนั้นอะ Mythic นะครับซึ่งมันจะ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผึ้งระดับตำนาน ระดับ Mythic นะครับเนี่ย Spicy Tadpole Bee Vector Bee นะครับ พวกนี้ โอเคมีอะไรอีกไหมท่านผู้ชม เอ่อ ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง ผมขอจบการ การอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ปาไปยี่สิบนาทีแล้วเนาะ เอ่อ มีอะไรไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า Amulet นี่มัน Amulet นี่มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงได้ มันคืออะไรนะจ๊ะ แล้วก็ item อุปกรณ์ที่ผมถืออยู่ใส่อยู่นะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วก็เฉลย buddy เอ้ย ไม่ใช่เฉลยสิ บอกด้วยนะว่า buddy มันคือตัวอะไรนะครับ โอเค ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวเราไปที่ อ่า ไปที่ Egg Hunt ก่อน อ้อ อันนี้ของคนอื่นนะครับ ไม่ ไม่ใช่ของผม คนเมื่อ คนเมื่อตะกี้เนี่ย ลังเมื่อตะกี้เนี่ย ของคนอื่น อันนี้ก็จะเป็น Egg Hunt สองพันยี่สิบ นะครับ Agent of Egg ตัวแทนในการหาไข่ ซึ่งไข่นั้นหายไปทั้งหมด สี่สิบสาม กว่าฟอง นะจ๊ะ และเขาก็ให้เราไปตามล่าไข่กัน ซึ่งเมื่อเราตามล่า ตามล่าไข่ได้แล้วเนี่ย ตามล่าไข่ได้แล้ว เราก็จะได้ไข่นั้นมาครอบครองแล้วก็มาประดับหัว เข้าใจใช่ไหม อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือน Easter Egg นะครับ เทศกาล Easter Egg ท่านผู้ชมรู้จักไหม มันจะมีทุกปีเลยนะครับ ซึ่ง Roblox ก็ ก็ได้จัดมาเป็น Egg Hunt นะครับ ล่าไข่ปี สองพันยี่สิบ แต่จริงๆผมเคยได้ยินข่าวบอกว่าเขากะจะไม่จัด Egg Hunt แล้ว แต่เขาก็จัดอีกรอบ ซึ่งวิธีการ การทำนะ เดี๋ยวผมค่อยมา episode อื่นเนาะ episode ห้า episode อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นพวกผู้เล่นตัว top ๆนะครับ ที่โหดมากๆ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมขอลาไปก่อน เอาว่าไง buddy เจ็บคอแล้ว สวัสดีครับ